น้องแรงไปแล้ว ธัญญ่าเปิดใจปมเดือดอิงอิง ไม่มีใครหยุดได้ เราจะหยุดเขาเอง ทนไม่ไหวโมโหขั้นสุด ธัญญ่า ธัญญาเรศ เองตระกูล เปิดใจครั้งแรก ดราม่าร้อนแรง อิงอิง อิงณภัสร์ ส่งข้อความถึงน้องลียาลูกสาว ก่อนเดือดสนั่นกลางดึกที่ผ่านมาอีก อิงอิงซัดแรงถึงธัญญ่าล่าสุดธัญญ่าเผยครั้งแรกในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าเด็กอยู่ไม่เป็น การหึงหวงพี่เป๊กสัญชัยไม่มีแล้ว เรารับรู้สามีเป็นคนยังไง เรารับได้ เราไม่มีหึงหวงผู้หญิงของเขาเลย เราคุยกันแล้ว เด็กคนนี้ไม่รู้อิจฉาหรือเปล่า เราเตือนพี่เป๊กเสมอว่าอย่าให้ทนไม่ไหว ผ่านมาสามปีกว่า มายุ่งกับลูกของเรา เราไม่โอเคเลยเขามายุ่งกับเรา เราไม่เคยตอบโต้ ให้คนของเราไปจัดการ ตัวน้องเขากับลียารู้จักกัน เขาเคยทำงานกับบริษัทพี่เป๊ก จนลูกรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่เขา เขาก็เริ่มห่างออกมา ธัญญ่าเผยอีกว่ามีการส่งข้อความมาหาลูก เขาก็ตอบตามมารยาท แต่ล่าสุดเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องส่งมา เรารับรู้ว่าเขาอยู่ในฐานะอะไรมันล้ำเส้นไปไหม เมื่อก่อนไม่เคยยุ่ง มีจะส่งข้อความมานานๆทีส่งมาที แต่ครั้งนี้ไม่ควรมายุ่งแบบนี้ เขามาฝึกงานสามปีกว่า เขาอาจรู้สึกว่ารำคาญใจที่มีเราอยู่ในฐานะคนที่เหนือกว่าเขาหรือเปล่า เพราะเขาจะมีข้อความอย่างเรื่องว่าแก พยายามเปิดตัวตลอด เราพยายามมองข้าม เตือนคนของเราให้ช่วยจัดการ อย่าให้ทนไม่ไหว เรารู้เราโมโหขั้นสุดจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่อยากมีข่าวเสียๆแบบนี้อีกแล้ว ขณะนี้เมื่อมาถึงลูกเราก็ต้องจัดการ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเข้ามาใกล้ลูกเรากว่านี้ หรือส่งข้อความอะไรรุนแรง ส่วนคอมเมนต์แรงเมื่อคืน ธัญญ่าเผยว่าน้องคงลืมเปลี่ยน account คงมีหลายอันไว้ตอบโต้ เขาอาจเห็นเรานิ่งเฉยมานาน คงไม่มีพิษสงอะไร คงคิดว่าสามีเรา support อยู่ แต่ตอนนี้ปล่อยไม่ได้แล้ว ตอนนี้ให้เป็นไปตามกฎหมาย แต่เราก็ไม่ได้ใจร้าย ถ้าเขารู้ตัวว่าผิดจะไม่ทำอีก แต่เขาแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่มีใครหยุดเขาได้ เราจะหยุดเขาเอง ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับลูกของเราอีก เคยเกิดเรื่องเมื่อสิบปี ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นอีก แต่การจัดการจะไม่หนักเท่าเมื่อก่อน เราเลือกที่จะคงครอบครัว เราผูกพันกับพี่เป๊กมานาน เขาเป็นพ่อที่ดี แต่บกพร่องเรื่องความเจ้าชู้ เรารับได้ไหมจะมีผู้หญิงหลายคนมาดูแลสามี แต่มาแบบไม่กอบโกย ถ้าผู้หญิงเข้ามากอบโกยมากกว่า เราก็ไม่โอเค ทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้ถามพี่เป๊กเลย ไม่ได้พูดถึงแม้แต่นิดเดียว ธัญญ่าฝากถึงอิงอิงด้วยว่า เตือนมานานแล้ว เราไม่ได้อำมหิตโหดร้าย ไม่งั้นคงจัดการมานาน เขาคงรู้ว่าทำอะไรมาบ้าง อยากให้คิดใหม่ อนาคตอีกไกล น้องเพิ่งอายุ ยี่สิบ ต้นๆ การเปลี่ยนความคิด ทัศนคติจะทำให้มีความสุขขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ